สกุณาค่ะ อยากให้อายเข้ามาซอยน้องอยากให้ลอยปล่อยน้องใส่น้าน้องแม่
หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรกราบสวัสดีครับ
น้องอ๊ะอายสกุณาพรสวัสดีค่ะ
ปีนี้ฝนบ่ดีนะกะแลงน้ำกะแลงแห้งแห้งข้าแต่นอข้าแต่นอข้าแต่น้อยซอยคอ ต้องสานาน้องต้องขาดน้
หน้าทุ่งน้อยอีแม่ให้มา ว่ากันว่ายัง ยังบ่เคยได้วางไทยรอแต่อายเอาไทยเอามานั่ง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 ลกยาไปวันวัน ให้ฉันต้องฉันบักหอยมันตำตรี หอฤดูสิทำกินเอาผ้ากลับลงดินบ่ได้
สิให้อายเฮ็ดจังใด หรืออายต้องไปปล่อยน้ำใส่หน้าน้อง สิหาน้ำเขาไหลสำใด บอกมาไว้ไว้อายพร้อมจะปล่อยน้ำอายสิปล่อยน้ำใส่หน้าคนงาม หน้าน้องแห่งแห่งพอสิได้มีน้ำสิได้ขาดลำทำนาตามฤดู
อย
น้องน้องจาก แค่หน้าน้องคือใหญ่คักแท้
หน้าทุ่งดอกยังขาดคนดูแล
สักคนคอยเทแพ้ ปล่อยน้ำใส่หน้าปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
อยากเข้ามาปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจาก แค่หน้าน้องคือใหญ่คักแท้
หน้าทุ่งดอกยังขาดคนดูแล
สักคนคอยเทแพ้ ปล่อยน้ำใส่หน้าปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่ ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่ ขอเสียงหน้าเวทีหน่อยครับ ขอบพระคุณ ครอบครัวหมอลำระเบียบวาทศิลป์ครับ ขอบคุณที่ให้ชีวิตใหม่กับนกพงศกรครับขอบคุณของคู่แม่คู่นะครับผม เบิ่งจังหวัดป่า ไปทางสายคิดฮอดตาหวานแต่ได้ บ้านนา บ้านนี้เจ้า เพื่อสิ่งมันน้องตา ยังได้ฟัง ของ ที่เธอ แนมทำยอยแอบคอยยามมือแล น้องคำแพงคือสิตกใจสับสน ข้า ขอลา อายอีกบ่โดนจะกลับมาหน้ามนยังมองมนในหัวใจ คิดฮอดเจ้า นางคิดฮอดพี่ มองจากไกล น้องพี่อย่าเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสาวใหม่ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเองบ้าง นั่งเบิ่งแต่ฟ้า ที่ฟ้าเงา เรียงลาย น้ำตาไหล ส่วนหัวใจ ยังอยู่กับแม่ ยานแต่เจ้า นั้นเป็นไป มันลายตังอายเอ้ยสั่งนางมาขับป่าอย่าเลวเลยเด้อ น้ำตั้งแต่ฟ้าที่ฟ้าเราเรียงลาย น้ำตาไหลส่วนหัวใจ อยู่กับมัน อยากแต่เจ้า นั้นเป็นไปเป็นลายตา อายเลยสั่งลา มาคำว่า อย่าลืมอายเด้อ โอ้โหทางไกลกันกันพอดีนะ สวัสดีพี่น้องสาววัตีพี่น้องชาวขอนแก่นครับผม ขอบคุณกันต่อครับ กับลูกสาวลาครับน้องอ๊ะอายสกุณาพรครับมาฝากเป็นลูกสาวเป็นหลานน้อยพี่น้องชาวสวัสดีพี่น้องบ้านทุ่งครับแฟนๆทั่วประเทศที่ชม stream ไลฟ์สดในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ต้องคนเกษตรอีสาน มันลงไว้
ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับผมที่มอบให้พอในค่ำคืนนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ
ไม่โอ้ โอ้มาคนแก่ ใจ ถ้าเธอจะฟังกับฉันถ้าเธอจะฟังกับฉันถ้าปัดอันนั้นแบบนี้เอ๋ก็ได้แค่อายแต่ก็ไปและก็ไปแต่ทำไมรักดีที่สร้างสิเหตุรักคนอื่นถ้าฉันต้องคืนแผ่นดินตัวแผ่นดิน ลาลา
เอาย่าราบใส่ย่าราบ
ยายลันปล่อยสาว ตาคนสนใจ ฉันจะเล่าเก่าถ้าย้อนไปอายุแก่ได้วัยจะพอดี พอถึงต้องมาแต่งตรงการแถมยังลากว่าจะโยนดี ลงลาก็มาย้ำราตรีแต่ยังเจ้าพี่ก็ออกมาที่ฉันรัก ชีวิตใหญ่ลันลา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บนำมาหลายปี ทุกคืนต้องมายืนละเลงหลังฟังเพลงให้ได้จังหวะดีๆหลังลายใจเอวก็มีสามทีขอทีได้ขึ้นนาทีสตา โอ้ ง มาลำมีลูกให้ลำละพัดเวียใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้งานตัวตั้งแต่เราโตยังหาดูไม่ได้ มารำกันทำเช้าแล้วสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยา
ขอเสียงคนรักระเบียบวาทะศิลป์หน่อยครับ
เสียงประมือดังๆหน่อยค่ะ
มวนคักมวนแน่
ว่าจะเป็นหาวเนาะ
มาหาจะได้รับมือสิได้พักเนาะ
เออ
สวัสดีบอลนกสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ลาสวัสดีลุงแม็ก
โอ้ย
เป็นลุงบ่ได้ได้อพ่อต้องเอิ้นป้า
โอ้ย รีบมาเล่นเขียนหน้าไอโฟนไปเลยลูกไอโฟนไปเลย
ป้ายังมาสิขายเหียงแท้
ว่าจะเป็นบูลลี่
บ่เคยเห็นหลานจ้าเทียพี่น้องบอนี่ว่าบุญบาดีใจครับอันนี้ดีใจเพราะว่าตอนนั้นวันนั้นไปรับเชิญที่กรุงเทพก็ได้ทำอันนี้ครั้งแรกอีหลีอีหลี
ปื้มหลาย
ปื้ม
เอากีฬาหอมแก้มปลาแม็กจะเสียนะลูก
ขอบคุณอีหลาเลยนะไม่ไปที่ไม่
ลา
ขอบคุณครับ
เป็นลูก
เป็นคนที่น่าฮัก
อย่าหอมถอดแตะหัวร้อนเสื้อร้อนกับหอมแต่เทีย
บอกว่าอย่างในพี่น้องปลื้มในความสามารถเป็นเด็กที่มีความสามารถเก่งมากเบา คักก็พอพอดีว่าเป็นหัวหน้านกมีเบาเก่งแล้วเจอน้องอาอายไปเป็นไม่คิดแต่ละคลิปนี่พ่อกับแพ้ลูกเด้อสิบอกให้
อยู่ปอไหนล่ะลูก
อยู่ม.1แล้ว
อยู่ม.1คิดพ่อแต่สมัยม.1กับจังซี่ล่ะ
เป็นยังไงล่ะ
ฉันเป็นเหาฉันเลยเด็ดแถวหัวซื่อ
โอ้ยดีอกดีใจนะครับได้กลับมาบ้านนะครับผม
ครับ
ถือว่ากลับมาบ้านเนี่ยไอ้แม่เพราะว่าสิวอถึงความรู้สึกรู้สึก
ครับ
รู้สึก สิวอถึงความรู้สึกของพงศกร
ก่อนจะขึ้นห้านไปแวะเต้นใดมาก่อน
แล้วพี่น้องหลายคืออย่างนี้รักระเบียบเนี่ยครับ
พี่น้องลาย
บอกเขารู้สึกเลยว่านกพงศกรรัก ระเบียบวาทศิลป์ฮักพ่อเอพ่อเปียฮักแม่ติ๋ม
ครับ
รักทุกคนในองค์กรระเบียบวาทศิลป์นะครับนกบอกเลยว่าเคยบอกกับพ่อตลอดว่า
ครับ ครับ
พ่อ ทำมือหนึ่งนกไปบ่มุมกลมบ่บีดออกไปตั้งวงกระซังครับมันเป็นแค่ซื้อเสียง
ครับ
นะครับหันไปบ่ได้อีหลีหรือจังใดแบบว่าหันมันเก่งหันมันไปบ่ได้นะครับ
ครับ
นกกสิกลับมาอยู่น้ำพอให้เป็นหยังนกกสิเป็นระวังสิล่ะก็บอกเรา อีหลี
ความจริงใจหัวหน้านกสวดๆจะบาทให้พี่น้องครับว่าถิ่มบ่ป่าอีหลีพี่น้อง
เพราะว่าพอเป็นคนให้ชีวิตใหม่ของนกนะครับให้นกมีทุกมือนี้ได้ถ้าหากไม่มีหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับกับบ่มีนกพงศกรบ่มีหลานน้อยๆน้องอ๊ะอายสกุณาพรแบบนี้นะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ
ครับ สวดๆจะบาทให้พี่น้องครับ อันลุงโต้งแคปภาพข้างในไว้ก่อนเด้อก่อนสิไปอัดกรอบอยู่เงี้ยน
วันนี้ขอบคุณพี่เถิน channel ครับทีมงานพี่โต้งนะครับผมขอบพระคุณแม่อ้อยออสเตรเลียนะครับเสื้อผ้าหน้าผมหล่อๆให้นกวันนี้ขอบคุณแม่บิว
ครับ
underscore ด้วยนะครับ ไปอีหลาไป
อีหลานลองวันเอาสดๆเลยครับหัวหน้านกกับน้องอายจากรอบเลยพี่น้องครับยังไม่ได้เปิดเท่านี้ได้หลายเอ็มออน
แต่ว่าพูดถึงว่าว่าหันนี่เพิ่นเว้าซื้อเป็นคุณ
คุณมาตั้งไหนเนี่ยนะ
แม่บิวช่างแต่งหน้า
ไม่บิวใช่แต่งหน้า
แต่ว่าโชคดีอยู่มื้อนี้ระหว่างแต่งให้นกพงศกร